สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ นี่คือดวงของครึ่งปีหลังกันนะคะ เรามาฟังกันเลยนะ อาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่กด Super Thanks ให้อาจารย์นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ อาจารย์จะนำไปทำบุญเสริมดวงชะตาให้คนบริจาคและก็ลูกดวงทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ อย่าลืมทัก ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะคะ ยังมีโปรโมชั่นและก็ของมงคลต่างๆมากมายวอลเปเปอร์เสริมดวงมากมายนะคะ แล้วก็ดูดวงเริ่มต้นที่ สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีตุลหรือว่าลัคนาราศีตุลนะคะ ของอาจารย์จะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ ใครที่ไม่รู้เวลาเกิดนะคะ สามารถดูตามวันเดือนปีได้เลยนะ มามาเริ่มกันเลยเนาะ ในช่วงแรกจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ มาดูกันว่าครึ่งปีหลังสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ชาวราศีตุลนะ ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องมีปัญหาอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอ๋อแล้วก็อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายมากๆนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับสายตาอาจจะมีการวัดค่าสายตาสายตาสั้นขึ้นสายตายาวขึ้น รวมถึงการทำเลสิกด้วยนะคะ อืมแล้วก็ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะ เพราะเหมือนกับว่าจะกินอร่อยมากๆเลยในครึ่งปีหลังนะ ส่วนสุขภาพอื่นๆยังไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาให้กวนใจนะคะ แต่ทางที่ดีหนึ่งปีควรตรวจสุขภาพประจำปีหนึ่งครั้งนะคะ อาจารย์แนะนำเนาะ ต่อไปมาต่อเรื่องโชคลาภกันบ้างจ้า มาโชคลาภ โชคลาภนะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้หยิบจับอะไร ก็ดีไปหมดทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ ยิ่งเรื่องการเสี่ยงโชคนะ ถ้าคุณเดินทางไปไกลๆยังสถานที่ใหม่ๆนะคะ จะทำให้คุณมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นจ้า ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มกันที่ไพ่ออราเคิลกันเลยค่ะ อาจารย์จะสับไพ่ก่อนนะคะ ในช่วงแรกนะ ใครที่รอไม่ไหวนะ อาจารย์แนะนำให้เลื่อนไปในช่วงของคำทำนายได้เลยนะ เพื่อความแม่นยำนะ อาจารย์จะสับไพ่ใหม่ทุกๆคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนสักครู่นะ มาเรามาเริ่มกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่การงานกันเลยนะ การงานจ้า ใครที่อยากเริ่มงานใหม่ ใครที่อยากทำงานใหม่ ใครที่อยากมีธุรกิจเสริมในช่วงนี้นะ สามารถทำได้เริ่มได้เลยนะคะ และจะได้งานใหม่ที่ปังกว่าเดิมนะ อาจจะได้ทำงานกับคนที่เคยรู้จักมาก่อนด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เจอกันผ่านๆก็ได้เนาะ จริงๆคุณเป็นคนเก่งมากนะ ชาวราศีตุล คุณเป็นคนเก่งมีจุดเด่นที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ ต่อให้เป็นงานที่ ธรรมดาพื้นๆอะ แต่คุณก็ทำงานถูกใจเจ้านาย ไม่มีใครสามารถทำงานถูกใจเจ้านายได้เท่าคุณนะ เนี่ยดูสิ เจ้านายรัก เจ้านายเอ็นดูนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่คุณจะมีอำนาจ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีบารมี หรืออยู่ในตำแหน่งที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้นะ ชาวราศีตุลนะ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะ การงานปังมากๆจ้า ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินใครที่ลังเลอยากจะลงทุนทำอะไรธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีความไม่มั่นใจเรื่องการเงิน อาจารย์คิดว่าให้เลือกเลย เลือกทำเลยค่ะ แล้วคุณจะสามารถควบคุมการเงินทุกอย่างได้ดี ตอนนี้คุณเก็บเงิน ตอนนี้คุณใช้ประหยัด ตอนนี้คุณสามารถหาเงินได้ แล้วก็สามารถมีเงินไปลงทุนได้ ให้ลองค่ะ ลองเลยค่ะ ยิ่งทำเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยจะดีมากๆเนี่ยนะ เรื่องการเงิน หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ดีหมด นี่ไง ไพ่ดีกว่าเดิมขึ้น คือหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานเสริมงานอะไรนะคะ การเงินจะเข้ามาหาคุณ อยากลงทุนอะไรทำเลย การเงินดีกว่าเดิมแน่นอน ดีกว่าเดิมที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ ในครึ่งปีหลังนะ เพราะฉะนั้นนะ ลุยเลยจ้า ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างเนาะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกัน ก็คือสถานะโสด คนมีคู่คือคนที่คุยแล้วก็คบกันนะคะเกินหกเดือนอาจจะแต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงานก็ได้นะ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันนะคะ ยังไม่ถึงหกเดือนนะ คนโสด โอ้โห เห็นไพ่แบบนี้ เห็นไพ่แบบนี้แล้วชื่นใจ คนโสดจ๋าเคยถูกทำร้ายมาไม่ว่าจะร่างกายจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก คุณเจอมาแต่เรื่องแย่ๆนะไพ่มันขึ้นเลยนะ คุณเจอมาแต่เรื่องแย่ๆนะ เจอแต่ความรักที่ไม่ดีนะ หลังจากนี้จะหลุดพ้นแล้วนะ ชาวราศีตุล หลังจากนี้จะหลุดพ้นเรื่องความรัก อืม ให้รีบกรวดน้ำ ให้รีบตัดกรรมจากคนรักเก่า ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อธิษฐานเลยค่ะว่ากรรมใดที่ลูกเคยเอ่อทำร่วมกันมากับคนรักเก่า แล้วก็ติดตามมาทำให้ลูกไม่สามารถมีครอบมีครัวได้เหมือนคนอื่นนะคะ ลูกขอตัดเวรตัดกรรมในครั้งนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดที่ทำมาให้กับเจ้ากรรมนายเวร หลังจากนี้ค่ะ หลังจากนี้เขาจะได้รับนะ ส่งถึงดวงวิญญาณเขาเลยนะ เขาได้รับนะคะ แล้วจะพบคนที่ดี แล้วหลังจากนี้ความรักคุณจะเจอแต่คนดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทั้งกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี ทุกๆอย่างจะดีหมดเลยนะ คนโสดนะ ต่อไปคนมีคู่จ้ะ เนื้อคู่ คนนี้เจอกันโดยบังเอิญ เนื้อคู่ค่ะ เป็นคนดีค่ะ อืม ไม่นอกลู่นอกทางนะ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนขี้อ้อนมากๆเลย ใครที่อยากมีลูกนะ มีเกณฑ์มีลูกด้วยนะ ดูสิ ออกดอกออกผลเหมือนลูกต้นกล้วยเลยนะ และก็ใครที่มีแฟนเป็นผู้หญิงนะ แฟนคุณจะเป็นคนที่ดีอ่ะ เป็น เป็น เป็นแม่ศรีเรือนที่ดี เป็น เป็นผู้หญิงในอุดมคติที่ทุกคนอยากได้ อืม เนื้อคู่คุณดีค่ะ อยู่กับคนนี้แล้วดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีเกณฑ์มีลูก มีเกณฑ์ได้แต่งงานจ้า ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างจ้ะ อืม ถ้าดูอย่างเนี้ย ถามว่าคุณมีอะไรเหมือนกันไหมมี อาจจะเป็นรูปร่าง นิสัยใจคอเหมือนกัน แต่ดูเหมือนไม่ใช่คู่ ไม่ใช่คู่บุญนะ อยู่คนนี้แล้วเหนื่อย อยู่คนนี้แล้วเหนื่อย มีแต่ปัญหา แก้ปัญหานี้ได้ปัญหาใหม่มา เป็นคนเจ้าชู้ด้วย อืม ไม่รู้สิ อยู่กับคนนี้แล้วชีวิตคุณจะฉุดลง ฉุดลง ฉุดลง ยังไม่ใช่นะ อาจารย์คิดว่าถ้าเกิดมันเหนื่อย มันล้าเกินก็ไม่ต้องไปฝืนมันนะ ชาวราศีตุล อะไรที่เราฝืนมันอยู่นะ อย่างไงสักวันมันก็ต้องจากกัน อาจารย์ไม่ได้ อันนี้เป็นแค่คำทำนายเป็นไพ่นะ อาจารย์อ่านตามไพ่นะ ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะ แต่ถ้าเกิดอ่านตามไพ่เนี่ย ถ้าคุณยิ่งฝืนนะ ยิ่งมีแต่ทุกข์ สักวันหนึ่งก็ต้องจบอยู่ดีนะ จบตั้งแต่ตอนนี้ความผูกพันก็ยังไม่เยอะนะ อืม แก้ยังไงก็ยังต้องเจอปัญหาใหม่อยู่ดี คนคนนี้เขาเป็นคู่เวรคู่กรรม อืม เขาเป็นคู่เวรคู่กรรมแรกๆมาเหมือนจะดีเนาะ อืม แต่พออยู่กันไปสักพักแล้วเหนื่อย ถ้าใครรู้สึกอย่างนี้นะ อาจารย์คิดว่ารอคนใหม่เข้ามาดีกว่านะจ๊ะ ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ เอ้ย มาดูกันว่า <laughs> พระแม่การีนะคะ มีอะไรฝากถึงคุณบ้างคะในครึ่งปีหลังนี้นะ ว้าว ได้ไพ่พระแม่การี หมายเลข สามสิบสี่ นะ เรามาฟังข้อความจากพระแม่กันค่ะ อย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการค้นหาเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการทำอย่างไรให้บรรลุเป้าหมาย และการมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จถึงจักรวาลได้จัดหาวิธีการต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้เราเกิดการเติบโต ตั้งแต่การเรียนรู้จิตใจและความช่วยเหลือทางด้านการเงิน เพื่อที่จะรับพรจากจักรวาลได้อย่างเต็มที่ เราต้องมีความมั่นคงในเป้าหมายของเรา และต้องจัดการกับความเชื่อที่ผิดหวังมาในอดีต เราสามารถเลือกได้ว่าจะยึดติดกับความคิดเดิมๆ หรือจะปล่อยวางและเปิดรับสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามานะ ไพ่ออราเคิลใบนี้แนะนำให้คุณปล่อยวางความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง และเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จถึงแม้ว่าคุณอาจจะเคยล้มเหลวมาในอดีต แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณสามารถจะประสบความสำเร็จในทางโลกและทางธรรมได้ คุณจะพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต ที่จะพาคุณไปสู่การบรรลุวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณ ถ้าหากคุณกำลังเจออุปสรรคหรือทางตัน ขอให้คุณเชื่อว่าคุณมีความเข้มแข็งมากพอที่จะเอาชนะมันได้ นี่ไม่ใช่การพยายามเอาชนะทุกอย่างบนโลก แต่เป็นการรับความเชื่อหรือทัศนคติภายใน ให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวของเรา ซึ่งนำเราไปสู่เส้นทางในการบรรลุวัตถุประสงค์ของจิตวิญญาณ จงเชื่อว่าคุณสามารถสำเร็จได้ด้วยความมานะพยายาม และการช่วยเหลือจากเบื้องบนนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลทุกคนนะคะ มีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอด ไอ ดี มาได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ และยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะคะ ยินดีคืนเงินค่ะ ถ้าทำนายมาแล้วไม่ตรงนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ